ฮอตฉ่าสมเป็นตัวมัม พลอย เฌอมาลย์ ลั่นเป็นสายแบ๊วแต่ช็อตโชว์บราแซ่บไฟลุก เรียกได้ว่าอินเนอร์ความเผ็ดแซ่บซีดเหลือล้นจริงๆสำหรับตัวแม่ตัวมัมอย่าง พลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรหรือเสิร์ฟภาพในลุคใดๆ ออกแกมให้ได้เห็นเป็นต้องมาพร้อมกับดีกรีความแซ่บแบบพริกยกสวยสุดๆ เอ๊ะยังไง กรีน อัษฎาพร ลงรูปคู่หนุ่มปริศนาชวนจับตาแฟนใหม่หรือเปล่านะ แมท ภีรนีย์ ปล่อยซีนแซ่บชวนฮือฮามือขาวๆของใครจับที่แก้มกันนะ ต่อคิวสละโสด เซฟฟานี่ ประกาศข่าวดีแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้ว อย่างล่าสุด วันที่ 25 สิงหาคม 2566 สาวพลอยก็ได้โพสต์ภาพเช็คอินที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับเปิดภาพเผ็ดแซ่บแต่บอกว่าเป็นสาวแบ๊วในคอสตูมสุดเซ็กซี่ สวมเสื้อตัวเก๋ด้านข้างแหวก โชว์บราสุดแซ่บไฟลุก พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าสายแบ๊วใครๆก็รู้ และงานนี้สาวพลอยก็ไม่วายโชว์หวานด้วยการให้เครดิตตากล้องสุดหล่ออย่าง โต้งทูพี ผ่านทางแฮชแท็กว่า photo by fan ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่กับเซตแซบดังกล่าวที่สาวพลอยเสิร์ฟมาให้ได้ชมแล้วนั้น บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆต่างก็เข้ามาสาดไฟลุกให้คุณมัมกันรัวๆเลยทีเดียว